ภูเก็ตแฟนตาซี เมืองที่มีคนมาดูมากมาย ทุกคนที่มาจะต้องมาที่นี่ วันนี้ไม่มีใครเดินยังกับป่าช้า
ผีเต็มไปหมด
ผีเต็มไปหมด ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว โควิด
นะ
ทำลายทุกอย่างดู
โควิดทำลายทั้งหมด
ภูเก็ตแฟนตาซี
รถเช่ารถแฟนตาซีมีเป็น
รถจอด
ร้อยๆคัน
ไว้เป็นร้อยๆคัน ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ตอนนี้ดู
เศรษฐกิจ
สภาพภูเก็ตณวันนี้ เงียบเหงา ไปเที่ยวหาดก็เหมือนหาดส่วนตัว
โรงแรมก็เหมือนโรงแรมส่วนตัว
คนเดียวเหมาทั้งตึก ลูกค้าที่นับคนได้แล้วนะ ดู ภูเก็ตแฟนตาซี ดู เป็นอย่างนี้ไปแล้ว พื้นที่ส่วนบุคคลห้ามเข้า
ป้ายภูเก็ตแฟนตาซี เนี่ยภูเก็ต
จุดจำหน่ายบัตร
จบหมดแล้ว
จบไม่เหลือ ดู
มายืมหน่อย
ภูเก็ตแฟนตาซี
ภูเก็ตแฟนตาซี เราจะไปฝั่งนี้ เดินทางต่อ